คือเรามองว่ามันเหมือนแบบแค่ซื้อมาฝากเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าเรานำเข้ามาแล้วมันเกิดโรคหรือว่าศัตรูพืชมันเล็ดลอดเข้ามาแล้วทำให้เขาเรียกอะไรผลผลิตในประเทศเนี่ยมันเสียหายมันค่อนข้างกระจายวงกว้างแล้วก็ควบคุมได้ยากกว่าเราจะแก้ไขเนี่ยมันค่อนข้างลำบากใช่ไหมครับเพราะเชื้อโรคอย่างนี้มันกลายพันธุ์อะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับ คือจุดประสงค์หลักของพรบตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อ ป้องกันแล้วก็ควบคุมใช่ไหมครับพวกศัตรูพืชแล้วก็โรคพืชนะครับไม่ให้นำเข้ามาในราชอาณาจักรหรือว่าส่งออกไปภายนอกราชอาณาจักรซึ่งพวกนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเดินทางโดยสารมาทางน้ำทางบกทางอากาศเนี่ยมันก็ต้องมีการขอใบรับรองอะไรต่างๆให้ถูกต้องนะครับก่อนที่จะนำเข้ามานะครับซึ่งกฎหมายเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมัน มีมานานแล้วตั้งแต่ 2495 เลยนะครับก็หลายหลายปีแล้วนะครับคำว่าพืชตามไอตัวพระราชบัญญัตินี้นะครับก็คือมันครอบคลุมทุกส่วนจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นก้านดอกผลใบรากหรือแม้กระทั่งเมล็ดกาแฟนี่ก็ถูกควบคุมนะครับไม่ว่ามันจะเอาไปปลูกได้หรือปลูกไม่ได้แล้วเนี่ย มันก็ต้องผ่านใบรับรองว่าปราศจากโรคปราศจากโรคพืชแล้วนอกเหนือจากพืชแล้วเนี่ยจริงๆพรบเนี่ยมันหมายความรวมถึงตัวไหมหรือตัวผึ้งรังผึ้งรังไหมด้วยนะครับซึ่งใช่ไหมเราฟังเราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นแมลงเป็นสัตว์นะทำไมมันอยู่ในความหมายด้วยนะครับพวกนี้ก็รวมอยู่ด้วยนะครับต้องมีการขอใบอนุญาตจะนำรังผึ้งเข้ามาอะไรก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับ คือสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับก็ควรที่จะสอบถามเพิ่มเติมหาข้อมูลสักนิดนึงว่ามันต้องทำยังไงนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับคือกฎหมายตัวนี้มันก็อย่างที่แจ้งก็คือมันมีมานานละเพียงแต่ว่า เราเองเนี่ยบางทีเราไม่ทราบรายละเอียดใช่ไหมครับเราก็ไปศึกษาจากเว็บไซต์หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโทรศัพท์สอบถามก็ได้นะครับเพื่อขอออกใบรับรองว่า ตัวที่เราจะนำเข้ามาเนี่ยนะครับมันปราศจากศัตรูพืชแล้วก็โรคพืชที่เกี่ยวข้องคือเรามองว่ามันเหมือนแบบแค่ซื้อมาฝากเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเรานำเข้ามาแล้วมันเกิดโรคศัตรูพืชมันเล็ดลอดเข้ามาแล้วทำให้เขาเรียกอะไรผลผลิตในประเทศเนี่ยมันเสียหายไม่ว่าจะเป็นการ ปลูกข้าวใช่ไหมครับยางพาราหรือว่าเกษตรกรรม <laughs> ถ้าเกิดมัน เข้ามาแล้วทำให้ผลผลิตหรืออะไรมันเสียหายหนักเนี่ยมันค่อนข้างกระจายวงกว้างแล้วก็ควบคุมได้ยากกว่าเราจะแก้ไขเนี่ยมันค่อนข้างลำบากใช่ไหมครับเพราะเชื้อโรคอย่างนี้มันกลายพันธุ์อะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับเราก็ช่วยกันระวังควบคุมไว้ดีกว่า คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูเจตนาก่อนว่านำเข้ามาเนี่ยด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจใช่ไหมครับคือบางทีเขาอาจจะไปต่างประเทศช่วงนี้ต่างประเทศเขาเปิดประเทศใช่ไหมเราไปท่องเที่ยวอะไรได้แล้วเราอยากจะซื้อผลไม้มาฝากญาติพี่น้องครอบครัวใช่ไหมบางทีเราไม่รู้ว่าอ๋อมันต้องมีการขอใบรับรองอะไรต่างๆการฝากกับการค้าเนี่ยแน่นอนกฎหมายมันแตกต่างกันอยู่แล้วคือที่เหมือนกันเลยก็คือคุณต้องขออนุญาตตัวใบสุขอนามัยพืชนะเพื่อรับรองว่า พืชเราเนี่ยไม่มีศัตรูพืชหรือว่าโรคพืชเจือปนในสิ่งที่เรานำเข้ามาใช่ไหมครับแต่ถ้าการค้าเนี่ยมันต้องมีเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับศุลกากร เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับว่าต้องไปติดต่อว่าต้องเสียภาษีอะไรยังไงนำเข้าส่งออกประมาณนี้ครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออะไรเนี่ยต้องสอบถามทางกรมวิชาการเกษตรนะครับซึ่งเขาดูแลรับรอง ตรงนี้อยู่โดยตรงเลยซึ่ง สามารถติดต่อผ่านเว็บไซต์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์เพื่อสอบถามก่อนที่จะนำเข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดนำเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ต้องโดนกักไว้โดนทำลายอะไรพวกนี้มันก็เสียหายเสียประโยชน์ใช่ไหมครับเราควรจะทราบข้อมูลก่อนเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะมีโทษปรับ หรือโทษจำคุกได้ครับคือปรับเนี่ยเท่าที่ดูอัตราคร่าวๆเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงมากอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 กว่า 30,000 ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นมีการโทษจำคุกเนี่ยไม่ว่าจะ1เดือนหรือ6เดือนเนี่ยมันก็ค่อนข้างกระทบสิทธิ์ใช่ไหมครับจากการที่เราไม่รู้นะฮะส่วนใหญ่เจ้าที่เขาก็ดูเจตนาเป็นหลักครับ